สวัสดีครับ สวัสดีตอนเย็นๆ สวนของผมเหมือนเดิมครับ สวนของผม นี่ หลังจากที่ ร้อนช่วงที่ผ่านมาร้อนมาก ต้นไม้เริ่มเขียวแล้วเมื่อวานฝนตกแรงครับ ตกแรง มีเมื่อคืนตกซ้ำอีกนิดหน่อย ต้นไม้ก็เลยได้น้ำฝนเขียวเขียวสดชื่น แต่วันนี้ครับวันนี้เย็นวันนี้เดี๋ยวพาไปอัปเดต ต้นสละอินโดครับสละอินโดที่ผมได้ปลูกเอาไว้ ผมมาตัดหญ้าประมาณ2วันที่แล้วนะ2วันที่แล้วเพราะผมทิ้งไปประมาณ2เดือนสวนเนี่ย ผมไปปลูกแตงกวาครับปลูกแตงกวาเพราะว่าแตงกวามันเป็นพืชที่อายุสั้น ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด แต่เขาก็ ถึงจะไม่ได้มาตรงนี้ทำตรงนู้น พืชอายุสั้นเขาก็ได้เงินไวครับได้เงินไว แต่ก็ลงทุนเยอะอยู่ช่วงแรกๆปลูก เก็บขายไปหมดแล้วครับนี่ก็ พักสวนนู้นไว้ก่อนแล้วก็จะมาทำ มาตัดหญ้าตัดได้2วัน หญ้าตัดไว้2วันรู้สึกว่า ตายดีมากครับเพราะว่าอากาศมันร้อน อากาศมันร้อน ทีแรกที่เข้ามาตัดนั้น ต้นไม้พวกนี้ใบเหลืองหมดเลยนะครับใบเหลืองหมดเลย เพราะว่าผมก็ไม่ได้รดน้ำเลยหลังจากที่ ทิ้งไป2เดือน เพิ่งจะเข้ามาได้ 2-3 วันนี่แหละครับ มาตัดหญ้าแล้วเห็นสละอินโดเขายังอยู่ได้เห็นลูกเห็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า กิ่งก้านก็ไม่ได้แต่งอะไรครับ ติดลูกเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับ พาเดินชมไปด้วยกัน นี่ครับสวน ของผมเหมือนเดิมครับสวน ที่ปลูกหลายๆอย่าง เดี๋ยววันหลังจะถ่ายให้ชมทั่วๆสวนนะครับเพราะว่าวันนี้มันเย็นแล้วยุงก็ค่อนข้างเยอะ ต้นอินทผลัมก็ติดลูกหลายๆต้นนะครับติดลูกหลายๆต้นเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมวันหลัง ส่วนมะม่วงที่เสียบยอดไว้ก็ติดผล หลายๆสีชมพู่ที่เสียบยอดไว้ก็ติดผล เริ่มติดผลเริ่มให้ผลผลิตแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ไปชมต้น สละอินโดตรงโน้นครับต้นสละอินโด พาชมไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าทิ้งสวนไปนานเหลือเกิน เป็นสละอินโดปันโดที่ผมเพาะด้วยเมล็ดนะเพาะด้วยเมล็ดผมก็เคยถ่ายลงหลายๆคลิปอยู่ เป็นสละที่รสชาติดีครับรสชาติดีเพราะว่าถึงจะเป็นด้วยเพาะเมล็ดเนี่ยเขาก็รสชาติดี แต่คราวนี้ผมไม่ได้เข้าสวนมา2เดือนนะครับ2เดือน นี่สภาพ ที่ผม ทิ้งไว้2เดือนนะครับนี่ อากาศร้อนผมก็ว่า เขายังทนได้ผมก็ว่าโอเคอยู่นะถึงจะมีใบเงี้ยผมก็ว่าถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าใบไม่ไหม้อย่างเงี้ย เพราะว่าเขาด้วยที่ว่าเขาปลูกกลางแจ้งนะครับปลูกกลางแจ้ง ไปชมลูกกันดีกว่าครับเพราะว่าผมมาตัดหญ้าแล้วผมเห็น อยู่มีอยู่ต้นหนึ่งครับที่มีลูก ผมได้ผสมเอาไว้ประมาณถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 2-3 ต้นนี่แหละครับแต่ว่าด้วยความที่ว่ามันรกเนี่ยแล้วก็ พวงสละเขาเนี่ยไม่ได้แต่งลูกไม่ได้ทำอะไรเลย ไปชมกันสดๆเลยครับ อันนี้ก็เป็นต้น ไออินทผลัมที่เพาะด้วยเมล็ดเป็นต้นตัวเมียนี่ติดลูก แต่วันหลังจะมาถ่ายให้ชมครับ ตัดหญ้าไปก็ตายดีมากครับ ด้วยอากาศที่เขาร้อน นี่ผมเอาถุงปุ๋ยมาทำเครื่องหมายเอาไว้นี่ ต้นสละอินโดนี่ครับ สละอินโดปันโด ไปชมผลใกล้ๆกันครับผม นี่ เป็นปันโดนะครับนี่ผมลองชิมโอเคอยู่ แต่วันนี้จะมาถ่ายสดๆให้ชิมเลยครับนี่เป็นพวงที่ เป็นช่อที่ไม่ได้แต่งนะครับไม่ได้แต่งลูกออกปกติต้องแต่งออกแล้วคราวนี้ผมทิ้งไปนานมากจนหน่อเขาขึ้นมาเห็นไหมครับ หน่อเขาขึ้นแทรกขึ้นมาเนี่ย แล้วด้วยช่อที่เขาไม่ได้แต่งเนี่ย มันจะบีบทำให้ผลเล็ก ถ้าแต่งออกผลจะใหญ่นะครับใหญ่มากๆด้วย สละพันธุ์นี้นะ เนี่ยกิ่งก้านอะไรผมก็ไม่ได้แต่งออกนะ อยู่ ปกติเลยเนี่ยคือธรรมชาติล้วนๆเลย ปกติต้องแต่งออกครับแต่งออกเอาไว้แค่ต้นหรือว่า2ต้นเท่านั้น สำหรับ ต้นสละนะเพราะว่าด้วยที่ว่าเขาเป็น มีหนามเราเลยต้องแต่งออกถ้าไม่แต่งออกมันจะเอาลูกเขาเนี่ยเอายาก ก็ยังดีครับที่ติดลูกแล้วก็ยังเลี้ยงผ่านร้อนมาได้เพราะว่าช่วง2 เดือนที่ผ่านมาไม่ได้ให้น้ำเลยครับ อากาศร้อนมาก นี่ ติดช่อสวยๆเลยครับ ถ้าได้บำรุงดีๆเนี่ยโอ้โห น่าจะลูกใหญ่กว่านี้นะครับเดี๋ยวมา ลองมาแกะกันเลยดีกว่า แกะออกเลยครับ นี่ เป็นสละปันโดที่เพาะด้วยเมล็ด นี่ครับ นี่ ถ้าได้แต่งดีๆนะครับลูกใหญ่นะครับถ้าได้แต่งออกดีๆเนี่ย โอ้ได้เยอะอยู่นะเนี่ย นี่ขนาดมันเนี่ยแต่งนะครับเนี่ย ใหญ่ใช้ได้ครับโอ้มีมดด้วย แกะออกมาเลยครับนี่แกะออกให้หมดเลย ด้วยความที่เขามีหนามเราต้องระวังนะครับต้องระวัง ออกลำบากนิดนึงเพราะมันได้แต่งหน่อเขาออก นี่ขนาดพวงเดียวนะครับเนี่ย นี่พวงเดียว ถ้าแต่งไว้สัก10ลูก หรือว่า7 ถึง 10ลูกนะครับพอดีผมว่า มันจะลูกใหญ่เกือบกำปั้นเหมือนกันพันเนี่ย นี่ครับต้นสละอินโด นี่ผลของเขานี่ ไม่ได้แต่งนะครับไม่ได้แต่งแกะออกจากช่อมาเลยเมื่อกี้เนี่ย นี่ครับ ผ่านร้อนผ่านแล้งมา ติดลูกผ่านร้อนผ่านแล้งมาไม่ได้ให้น้ำ ไม่ได้ดูแลอะไรเลยครับนี่2 เดือนเต็มๆที่ ไม่ได้เข้าสวน จะแกะให้ชมนะครับ นี่แกะออกไปเลยนี่ สละอินโดปันโดเพาะด้วยเมล็ด ติดลูก น่าจะ3 ปีน่าจะได้ครับ3 ปีน่าจะได้ ติดลูกมา สำหรับต้นนี้น่าจะปีแรกครับต้นนี้นะแต่ว่าเขาจะติดปีละ2 ต้น 3 ต้นอะไรประมาณนะครับส่วนนี้ก็คือติดลูกมา3 ปีแต่ว่าไม่ทุกต้นนะครับ ทยอยติด อันนี้คือต้นนี้ก็คือติดลูกปีแรกนะครับปีแรก มาลองชิมกันครับ นี่ครับ สไตล์เดียวเขาเลยเม็ดใหญ่ปันโดเขาจะเม็ดใหญ่ เนื้อน้อยแต่ว่าบวกกับที่ว่าไม่ได้แต่งผลเขาด้วย ไม่ฝาดนะครับ ปันโดเนี่ย ถึงจะเพาะด้วยเมล็ด เพราะว่า สละนำเข้าเนี่ย ส่วนมากที่ได้ทานไม่ฝาดครับจะเว้นว่าผลเขาอ่อนอะไรเงี้ยตอนเย็นยุงเยอะครับ ขออนุญาตใส่เสื้อ แขนยาวนะครับว่ายุงเยอะ ยุงเยอะเกิน มาถ่ายครึมๆตอนเย็นๆเพราะว่าตอน กลางวันมันนี่ครึ้ม ฟ้าร้องเพิ่งหยุดไปครับเลยไม่กล้ายังไม่กล้าออกมา รอ ฟ้าหยุดร้องก็ออกมายังไม่ตกเลยฝนผมก็เลยออกมาถ่ายช่วงเย็นๆหน่อย มดมันเยอะ นี่สละอินโดเพาะด้วยเมล็ด มาอัปเดตให้ชมนะครับเนี่ย ร้อนที่ผ่านมาอยู่ได้ ต้นเขาอยู่ได้ขนาดปลูกกลางแจ้ง ติดผลให้ชิม หน่อก็ไม่ได้แต่งออกต้องแต่งออกนะครับว่าเป็นหนาม ต้องแต่งออกเอาไว้แค่ต้นหรือสองต้นก็พอ กิ่งนี่ก็ต้องแต่งออก ก้านทางใบเขาเนี่ยต้องแต่งออก เพื่อที่จะว่าเราจะไปเอาลูกเขาอะเข้าไปหาลูกเขาอะง่าย แต่นี่ไม่ได้ทำอะไรเลยตัดหญ้าได้2 วันเอง อร่อยเหมือนเดิมครับ อร่อย ไม่ฝาด สละ ไม่ฝาดนี่ก็คือโอเคแล้วครับสละสำหรับสละนะ ว่าถ้าฝาดนี่เรา ทานได้ไม่เยอะครับถ้าฝาด ถ้าไม่ฝาดอ่ะ มันจะทานได้เยอะ มายืนยันอีกทีนะครับว่า สละ คือเพาะด้วยเมล็ด จาก ผลนำเข้าเนี่ย เราสามารถปลูกได้ครับผมก็ปลูกมาหลายปีละ เพียงแต่ว่าผมไม่ได้ทำอย่างเดียวแค่นั้นเอง ทำได้หลายอย่าง มันก็เลยดูแลอาจจะไม่ทั่วถึงเพราะว่าผมทำคนเดียวครับ ทำคนเดียว ไปอย่างนี้ไร่หนึ่งปลูกหลายอย่าง ช่วงที่ผ่านมาทำแตงกวาเพิ่งหัดทำครับเพิ่งหัดทำ แตงกวาก็ได้เงินไวดีครับประมาณเดือนกว่าๆก็ได้ละสำหรับแตงกวานะพืชอายุสั้น แต่เราต้องดูแลเขา ประคบประงมเขาใกล้ชิดเลยครับคือทิ้งไปไหนไม่ได้เลยแตงกวาเนี่ย ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าสวนเท่าไหร่เพราะว่าผลไม้พวกเนี้ย มันเป็นพืชยืนต้น ยิ่ง เขา ต้นอายุเยอะยิ่งอร่อย สำหรับต้นไม้ผลนะครับนะ รสชาติเขาจะได้ที่ก็คือต้นต้องอายุเยอะๆชมพู่ ทุเรียนหรือว่าอินทผลัมอย่างเงี้ยครับถ้าต้นเขาอายุได้หลายปีอร่อย เพราะว่าช่วงแรกๆผมก็อาจจะยังไม่ได้เร่งไม่ได้ที่จะเอาผลผลิตอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า มันยัง ต้นยังอายุน้อยอยู่ครับอายุน้อยอยู่ส่วนนี้ยัง ตั้งแต่ทำมานี่ยังไม่ถึง6 ปีนะครับประมาณ 4-5 ปีประมาณนี้ แต่ก็คือช่วง 4-5 ปีนี้ทยอยปลูกไปทีละอย่าง2อย่างตามงบตามกำลังครับ ไม่ได้ปลูกทีเดียวหมดเลยเพราะว่าลงทุนไปค่อนข้างจะ ถ้าเป็นเงินก็คง หลายแสนอยู่ครับ ที่แปลงนี้ ผมซื้อเอาครับซื้อ ทำงานที่ ไปทำงานที่กรุงเทพแล้วกลับมาก็ซื้อเอาแล้วก็ปลูกต้นไม้ ก็ทยอยลงไปเรื่อยๆโดยงบที่มีจำกัดนะครับทยอยปลูกไปเรื่อยๆ ก็มีผลให้ชิมก็คือไม้ยืนต้นเนี่ยเราสามารถ เก็บไปได้เรื่อยๆครับ ถ้าต้นไหนที่อร่อยอร่อยเงี้ยเราก็เก็บขายได้เรื่อยๆปลูกครั้งเดียว ปลูกเพียงครั้งเดียวเก็บขายได้เรื่อยๆจนกว่าต้นมันจะตายมันคงไม่ตายง่ายครับต้นไม้พวกนี้ ถ้าเรา ขนาดไม่ได้ให้น้ำมา2 เดือนนะครับช่วงที่ผ่านมาร้อนมาก เขายังอยู่ได้ และสละอินโดก็คือต้น ประมาณนี้ลูกไม่สูงครับลูกเขาไม่สูง ลูกเขาจะอยู่ต่ำๆเราดูแลได้รักษาได้ ถ้ามีเวลาดูแลเนี่ยเขาจะให้ผลผลิตที่ ดีกว่านี้ครับ ลูกใหญ่ๆถ้าเราดูแลแต่งช่อใส่ปุ๋ย ให้น้ำ ทำไปเรื่อยๆครับทำเกษตร ไม่ได้ว่าฟิกจะทำอะไรอย่างใดอย่างหนึ่ง มันจะจำเจเกินไปสำหรับผมนะถ้าทำหลายๆอย่าง ก็สนุกกับหลายๆอย่างเห็นผลผลิตหลายๆอย่างก็ชื่นใจครับชื่นใจอยู่ เอาออกมาช่อหนึ่งก็ได้เยอะอยู่นะครับได้เยอะอยู่ สละอินโดปันโดเพาะด้วยเมล็ดเนี่ยผมจะย้ำเสมอนะครับต้นที่เพาะด้วยเมล็ด กับหน่อนำเข้าผมปลูกทั้งสองอย่างนะครับปลูกทั้งสองอย่าง เพราะว่าจะไม่ได้แอบอ้างว่าเพาะด้วยเมล็ดเราจะเอามาเป็นมันจะมาบอกว่าเป็นต้นนำเข้าไม่ใช่หน่อนำเข้านะครับเป็นเพาะด้วยเมล็ดสั่งเป็นตะกร้าแดงมานะครับตัวนี้ ตะกร้าแดงปันโด ที่เขาขายกันตามกลุ่มสละนะครับผมสั่งมา ปลูก แล้วหน่อนำเข้าเนี่ยผมก็สั่งมาอยู่แต่เขายังไม่ได้ให้ผล แบบนี้ครับยังไม่ได้ให้ผลผลิต แต่อันนี้เป็นต้นที่เพาะด้วยเมล็ด ต้นไหนที่เพาะด้วยเมล็ดผมก็บอกว่าเพาะด้วยเมล็ดไม่ได้แอบอ้างว่า เป็นหน่อนำเข้าเนี่ย ทำเกษตรต้องชัดเจนครับชัดเจน อร่อยครับ การันตีได้ถ้าใครปลูกพันธุ์นี้นะ ไม่ฝาด ถ้าไม่เก็บผลอ่อน <laughs> ถ้าเก็บผลอ่อนนั้นก็ อาจจะมีฝาดครับ ถ้าผลอ่อนนะ แก่ได้ที่ บำรุงดูแล อร่อยแน่นอนครับ ถ้าใครจะปลูกพันธุ์นี้นะ ด้วยที่ว่า สั่งมาเป็นตะกร้าเนี่ยต้นทุนเขาจะไม่สูง ถ้าเราสั่งเป็นหน่อนำเข้าสูง ก็คือแล้วแต่งบประมาณกำลังของใครของมัน บางคนก็มีธุระจำเป็นต้องใช้ บางคนก็มีงบประมาณที่ต้องมาลงทุนเนี่ยก็ตามสบายครับได้เลยเนี่ย ปลูก แบบเพาะด้วยเมล็ดก็รสชาติดีได้ผล เนี่ย นี่ครับ ผลแก่จัด ดูเม็ดก็รู้ครับ ดูเม็ดก็รู้ เม็ดสีจะออกเข้มๆหน่อย ถ้าเม็ดสีออกขาวๆแสดงว่าอ่อนนะครับอ่อน อ่อนนี่ก็คือไม่อร่อยครับไม่จืดก็ฝาด ถ้าเป็นสละอ่อนนะ มันจะไม่มีรสชาติ ของความหวาน ถ้ามีก็มีนิดเดียวแล้วก็จะเป็นฝาด ฝาดกลืนไม่ลง หรือไม่ก็จืดกินแล้วไม่อร่อย ต้องเป็นสละที่ผลที่แก่นะครับผลแก่อร่อย ถ้าได้บำรุงดีๆใส่ปุ๋ยอย่างเงี้ยรสชาติเขาจะ โอเคเลยครับ มีหลายต้นอยู่นะครับ แต่ว่า ผมไม่ได้ผสมมันออก ช่อออกดอกมา ด้วยช่วงที่ผ่านมาไม่ได้ว่างเข้าสวนก็เลยไม่ได้ผสมไว้ประมาณ2ต้น3ต้นประมาณนี้ครับ บางต้นก็ แดดเผาไปด้วยความร้อนก็ทำให้ดอกเหี่ยวไป เห็นผลเนี่ยมีอยู่2ต้นครับตอนนี้มีอยู่2ต้น ละอินโด ตอนเย็นๆก็ยุงเยอะหน่อยครับ <laughs> พาชมอีกต้นนึงเดี๋ยวเนาะต้นนึง ตัดหญ้าไปก็โล่งๆนะครับโล่งๆต้นกล้วยก็เริ่มโตแล้ว นี่อีกต้นหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่ครับ นี่ไม่ได้แต่งก้านไม่ได้แต่งทางใบหน่อก็ไม่ได้แต่งนี่อีกต้นนึงก็ติดเหมือนกันครับนี่ ติดดกนะครับ เนี่ยสละอินโดนี่ครับเวลาผมผสมสดนะ นี่ดอกตัวผู้ที่ผมผสม นี่ครับ ผสมสดเลย นี่ครับเก็บใส่ถุงแล้วได้เป็นถุงเลยครับช่อเดียวนั้นเนี่ย ช่อเดียวได้ ประมาณโลหน่อยๆครับ ช่อหนึ่งไม่ได้แต่งลูกถ้าแต่งลูกดีๆให้ปุ๋ยให้น้ำดีๆ ช่อหนึ่งนะผมว่าน่าจะมีโลครึ่งน่าจะได้ครับ <laughs> นะครับออกไปยุงจะเริ่มมาเยอะแล้วครับ ลอดต้นสละออกไป ว้าย นี่ครับ อยากให้ชมไปเรื่อยๆครับ นี่ต้นอินทผลัมติดลูกปีแรก นี่ผลเขายังสั่งกระดาษ เพิ่งมาวันนี้ครับกระดาษเขา เอาถุงปุ๋ยห่อไว้ก่อน กระดาษเพิ่งมาแล้วก็จะได้ห่อแล้วจะได้ถ่ายให้ชมวันหลังนะครับ เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายให้ชมว่าต้นมีต้นอะไรติดผลบ้างช่วงนี้ ส่วนผมก็เคยถ่ายลงเรื่อยๆอยู่นะครับส่วนนี้ ปีนี้ต้นนี้เยอะเลยครับ นี่เป็นอินทผลัม พันธุ์ฮัสวี เป็นเนื้อเยื่อนะครับพวกนี้เป็นเนื้อเยื่อสั่งเนื้อเยื่อมา ออก จันเป็นปีแรก ทั้งหมด5จันนะครับ กระดาษห่อยังไม่มาแต่งผลไว้แล้วนี่แต่งผลออก ถ้าไม่แต่งออกนี่ ลูกเล็กครับนี่ แต่งออก นี่ด้วยความที่ว่า อากาศร้อนครับ อากาศร้อน อากาศร้อนแล้วคราวนี้ตรงก้านนะครับเนี่ยตรงเนี้ย โดนแดดเผาจะเป็นอย่างนี้ครับผมก็เลยตัดออก ขนาดตัดออกก็ยังเหลือเยอะอยู่ครับ นี่ทั้งหมด5จัน วันหลังจะมาถ่ายให้ชมครับ สั่งกระดาษมาแล้วนี่เป็นพันธุ์ฮัสวีตัวนี้ ต้นนี้ก็ยังไม่ติดลูกต้นนี้ ปีนี้ติดทั้งหมดอินทผลัมติดทั้งหมด3ต้นครับ3ต้น3ต้นต้นละ ต้นนี้5จันต้นก็5จัน10กว่าจันแล้วครับปีนี้10กว่าจัน ต้นแอปเปิลต้นเดิมๆครับต้นเดิมตัวนี้งามครับปีนี้แต่ง งามแล้วมีลูกนะครับ ห่อไว้ขาวๆนะ ห่อไว้ ห่อผลเอาไว้ นี่ครับ ต้นแอปเปิล ตัวนี้ก็ถ่ายลงหลายๆคลิป หลายๆมีหลายๆอย่างก็อย่างนี้ครับออกสลับกันไป นี่ ม่วงน้ำดอกไม้สีม่วง เป็นช่อนะครับเป็นช่อเลยเป็นพวง นี่เป็นพวงเลย ต้นนี้เสียบยอดสามสี ม่วงสามสี เขียวมันใหญ่ นี่ผลใหญ่นะครับนี่ เขียวมันใหญ่มะม่วงนี่ทานดิบอร่อย ตัวนี้ น้ำดอกไม้สีทอง น้ำดอกไม้สีทอง มีเป็นสามสีครับ นี่ 1 2 3มะม่วงสามสี ทำเป็นมะม่วงแฟนซีครับ ตอนที่ผมเสียบยอดเขาเนี่ยผมถ่าย ช่วงแรกๆครับผมถ่ายลงอยู่ลองไปไล่ดูครับต้นเนี่ย ผมทำอยู่ต้นเดียวนี่แหละ ปีนี้ออกดอกแล้วโอ้ยเป็นลูกติดลูกแล้วนี่ติดลูกให้เห็นแล้ว เราก็จะได้เก็บแล้วครับเพราะว่าผลเขาเริ่ม แก่แล้ว เดี๋ยววันหลังจะมาถ่ายให้ชม รายละเอียด นี่ชมพู่ต้นนี้ก็ ติดผลนะครับนี่ ตอนที่ถ่ายลงก็เสียบยอด นิดเดียวตกมาปีนึงครับติดลูกแล้ว โตไวชมพู่เนี่ย ในสวน จะให้ชม ไอตัวร้ายครับ นี่ครับ ตัวร้าย แมงวันทองครับ ผมใส่ ยูจินอนใส่สำลีนะครับ เอาไว้ข้างในมันก็เข้าไปตรงนี้ครับนี่ ตรงนี้ใช้ธูป จุดไฟแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับจี้เข้าไปเนี่ยทำเป็นรูแค่นี้พอ มันเข้าไปก็ออกมาไม่ได้ครับยิ่งแขวนไว้กลางแดดยิ่ง ตายไวครับเพราะว่าร้อนอากาศร้อน <laughs> เจ้าตัวร้ายเจาะผลไม้ ที่จริงต้องเอาไว้นอกสวนนะครับคราวนี้สวนผมมันติดกับสวนคนอื่นเอาไปเอาไว้นอกสวนนี่มันจะเข้าสวนเขา เอาไว้ในสวนตัวเองแต่ว่าไว้ขอบ เจ้าตัวร้ายแมลงวันทองครับแมลงวันทองผลไม้เจาะ ทำให้ผลไม้เสียหายต้องดักเอาไว้ ดัก ให้เขาอยู่ในขวด เขาจะได้ไม่ต้องไป เจาะผลไม้ของเรานะครับ เจ้าตัวร้ายประจำสวน ถ้าไม่มีตัวเนี้ย ผลไม้ได้กินดีครับ ไม่เป็นหนอนไม่เป็นไรถ้ามีตัวนี้ไม่ไหวครับ เข้าไปเจาะวางไข่ผลไม้เสียหายหมด นี่ เจ้าตัวร้ายแมลงวันทอง ดักไว้ ดักใส่หลายๆขวดครับใส่หลายๆขวด ให้มันอยู่ในขวดนี่แหละครับ ให้เขาอยู่นี่แหละทำบ้านให้เขาอยู่ <laughs> ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าจะถ่ายให้ชมเรื่อยๆครับถ่ายให้ชมเรื่อยๆเพราะว่า แตงก็เก็บเสร็จหมดแล้ว สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ